ぽい？
เฮ้ยสวัสดีครับการ์ตูนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิทานหลังตื่น กับ Higurashi แว่วเสียงเรไรบทสังหารหมู่ part ที่ สาม และก่อนที่จะเล่าผมอยากเกริ่นอะไรสักเล็กน้อยเกี่ยวกับเนื้อหาใน part นี้หน่อยนะครับ ใน part เนี้ยมันจะมีสองเหตุการณ์ที่ผมชอบและประทับใจที่สุดในบทนี้ละ และผมอยากให้พวกคุณรู้ว่าผมชอบสองเหตุการณ์เนี้ยเพราะมังงะ pure ๆเลยเว้ย ซึ่งพอผมพูดอย่างเงี้ยพวกคุณก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าผมจะมาบ่นเกี่ยวกับเมะเรื่องนี้อีกแล้วสินะ <laughs> อืมก็บ่นแหละ แต่เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้บ่นในท้ายคลิปก็แล้วกันนะ เพราะงั้นตอนนี้ก็ป่ะ โก เรื่องราวเมื่อคราวที่แล้ว เคเอจิที่อยากให้สถานสงเคราะห์ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือซาตาโกะจากการกักขังหน่วงเหนี่ยวของเทปเป ก็ได้ไปรวบรวมไพร่พลเพื่อประท้วงให้สถานสงเคราะห์ทำงานให้มันคุ้มค่ากับภาษีของประชาชนมากกว่านี้หน่อย และหลังจากที่เห็นว่ามากันเยอะ คนที่บิ๊กเบ้งที่สุดอย่างผู้อำนวยการก็ลงมารับหน้าด้วยตัวเอง พร้อมกับขอให้พวกเคเอจิส่งตัวแทนในการเจรจามาสามคน เก่งไม่กลัวกูกลัวเยอะ ซึ่งคนแรกก็ต้องเคเอจิในฐานะแกนนำ คนที่สองเป็นอิริเอะในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ และคนสุดท้ายคือริกะที่เข้าไปในฐานะเพื่อนสนิทของซาโตโกะ แต่หลังจากที่ถกกันพักใหญ่ ริกะก็เห็นว่าเนื้อหามันก็วนมาเรื่องเดิมๆที่พวกเคเอจิต้องการให้สถานสงเคราะห์ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือซาโตโกะ แต่ทางสถานสงเคราะห์ก็อ้างว่าทำอะไรไม่ได้ ถ้าซาโตโกะไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือด้วยตัวเอง พอกูไปช่วยเด็กนั่นก็หาว่ากูเสือกอีก ริกะรู้ดีว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของการต่อสู้ในครั้งนี้ คือการที่ซาโตโกะพูดออกมาจากปากว่าอยากได้ความช่วยเหลือ แต่ริกะก็เห็นตามตาว่าต่อให้ใครพูดอะไรไป ยังไงซาโตโกะก็ไม่ยอมเปิดใจให้ เลยคุยกับพานิวว่าสุดท้ายก็คงไม่มีอะไรต่างไปจากเดิม และชวนไปตายระดับหน้าในโลกถัดไปกันดีกว่า แต่ว่าหลังจากที่เห็นเคเอจิกับอิริเอะพยายามอย่างเป็นเอาตาย ริกะก็รู้ตัวขึ้นมาว่านี่ เป็นครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งเดียวที่ริกะได้เจอโลกที่ทุกคนพร้อมจะร่วมมือเพื่อช่วยเหลือเพื่อนรักอย่างซาโตโกะ นั่นทำให้ริกะสำนึกขึ้นมาได้ว่า ถ้าตัวเองไม่ยอมทำหาอะไรกับเขาบ้าง อนาคตถัดจากนี้ไปก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนไปแน่ๆ ริกะเลยตัดสินใจเดิมพันหมดหน้าตักพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้หลุดพ้นจากวังวนแห่งความตายให้ได้ และริกะที่ตั้งใจจะเปลี่ยนชะตากรรมของซาโตโกะก็ได้บอกกับทุกคนว่า นายมึงอยากให้ซาโตโกะมาขอความช่วยเหลือใช่มาเดี๋ยวกูทำให้ดูว่าการเจรจาเนี่ยเขาทำกันยังไง อีเหี้ย
จงดูข้า จงดู
หลังจากที่ร้องเรียนกันเสร็จแล้ว ทุกคนก็กลับมาเข้าร่วมการประชุมเรื่องการจัดงานเทศกาลของหมู่บ้านกันต่อ แต่จากการที่ไปร้องเรียนมาหลายวันก็ทำให้เคเอจิรู้สึกว่าการร้องเรียนครั้งนี้มีอะไรแปลกๆ และก็เป็นอย่างที่เคเอจิสังหรณ์ใจ เมื่อพวกอาจารย์ได้ขอให้เคเอจิเลิกทำการก่อม็อบและรอดูท่าทีต่อจากนี้ไปก่อน มิองที่เห็นเคเอจิทำหน้างงๆก็อธิบายให้ฟังว่าโรงเรียนแห่งนี้มีขาใหญ่คุมอยู่ เคเอจิเลยรู้ว่าอาจารย์โดยผู้นั้นกดดันมาว่าถ้าหยุดการประท้วงไม่ได้โรงเรียนเพียงหนึ่งเดียวของหมู่บ้านก็คงต้องหายไปจากสารระบบแน่ๆ แต่เคเอจิที่ยังไม่ยอมแพ้ก็คิดว่าถ้าหาทางทำให้เสาหลักของหมู่บ้านอย่างโอเรียวเลิกแค้นคนของตระกูลโฮโจได้ อะไรๆมันก็น่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะ แต่มิองก็ได้บอกกับเคเอจิว่าจริงๆตั้งแต่ตอนที่พ่อแม่ของซาโตโกะตายเนี่ยตอนนี้ทุกคนในหมู่บ้านแม้แต่ตัวโอเรียวเองก็ไม่ได้เกลียดอะไรตระกูลนี้แล้วเพียงแต่โอเรียวกลัวว่าถ้าเกิดปลดแบนตระกูลโฮโจไปแล้วเนี่ยคนในหมู่บ้านก็จะพากันคิดว่าโอเรียวไม่มีความเด็ดขาดและอาจทำให้เสียความเชื่อมั่นกับการเป็นหนึ่งในสามผู้นำของหมู่บ้านแบบที่ผู้นำตระกูลฟูรุเดะเคยโดนมาแล้วเมื่อครั้งเหตุการณ์สร้างเขื่อน ดังนั้นโอเรียวก็เลยไม่คิดที่จะปลดแบนบ้านโฮโจซึ่งนั่นก็ส่งผลเป็นลูกโซ่ที่ทำให้ทุกคนไม่กล้าเข้าหาซาโตโกะเพราะกลัวว่าถ้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยโอเรียวก็อาจจะสั่งทุกคนในหมู่บ้านบอยคอตตัวเองไปด้วย และเคเอจิที่รู้ถึงปัญหาทุกอย่างก็เข้าใจเลยว่าตอนนี้ต้องแก้กันที่อะไรก่อน เคเอจิเลยตัดสินใจจะเปลี่ยน mindset ของบรรดาผู้ใหญ่ให้มาสนับสนุนพวกตัวเองเพื่อให้โอเรียวเข้าใจว่าคนในหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีใครยี้คนของตระกูลโฮโจอีกต่อไปแล้ว และก็ถึงช่วงเวลาแห่งการประจันหน้า เคเอจิอาศัยจังหวะที่พวกผู้ใหญ่ได้มารวมตัวกันเข้าไปเจรจาเพื่อขอความช่วยเหลือจากทุกคน แต่ทุกคนที่ไม่อยากยุ่งกับซาโตโกะหรือตระกูลโฮโจก็ได้อ้างว่าไม่อยากจะมีปัญหากับทางรัฐบาลอีกครั้งหลังจบประเด็นเรื่องการสร้างเขื่อนเพราะตอนนี้ทุกคนในหมู่บ้านลงมติเรียบร้อยแล้วว่าควรจะฟื้นฟูความสัมพันธ์กันซะมากกว่าอย่าไปหาเรื่องเขาเลยอีหนู แต่ว่าช่วงที่รู้เบื้องหลังก็ออกมาแฉถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าพวกมึงอ่ะได้เงินมาจากทางรัฐบาลมาใช้ในการฟื้นฟูหมู่บ้านไงพวกมึงก็เลยยอมอ่อนข้อกับทางรัฐบาลมากกว่ามั้ง พอพวกเคเอจิรู้เรื่องนี้ก็เลยแซะไปว่าเพราะมึงมัวแต่เลียแข้งเลียขาเลยไม่สนใจความเป็นอยู่ของประชาเออไม่สนใจความเป็นอยู่ของลูกบ้านเลยสินะ และนั่นก็ทำให้สถานการณ์ในตอนนี้เกิดความตึงเครียดขึ้นมายิ่งกว่าเดิมจนพวกผู้ใหญ่ที่โดนปีนเกลียวก็เดือดกันมากถึงขั้นฟาดปากกับพวกเคเอจิแถมในตอนที่บรรยากาศกำลังมาคุได้ที่จิเอะก็พูดขึ้นมาว่าต่อให้โรงเรียนถูกยุบกูก็ขออยู่ข้างเดียวกับเด็กพวกนี้ดีกว่า จากการที่ทุกคนแสดงจุดยืนก็ทำให้ตอนนี้เคเอจิเห็นแล้วว่าทุกคนพร้อมมากและอยากให้พวกผู้ใหญ่เข้าใจในสิ่งที่พวกเคเอจิกำลังทำอยู่ด้วยซึ่งพอเคเอจิเริ่มหันมาโฟกัสว่าจะทำยังไงให้ทุกคนรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว เคเอจิก็ปิ๊งไอเดียว่าน่าจะใช้เรื่องการสร้างเขื่อนมาเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ให้กับทุกคนได้นั่นทำให้เคเอจิเริ่มบิวทุกคนด้วยการสาธยายถึงการต่อสู้อันดุเดือดที่ใช้ความสามัคคีของทุกคนในหมู่บ้านในการรวมพลังกันเพื่อปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ และพอพวกผู้ใหญ่ได้ฟังการปราศัยของเคเอจิทุกคนก็เริ่มสำเนียกขึ้นมาได้ว่าสิ่งที่พวกเด็กๆทำในตอนนี้มันมีจิตวิญญาณแห่งชาวฮินามิซาวะที่ต้องการปกป้องสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนเหมือนกับพวกตัวเองที่เคยปกป้องหมู่บ้านนี้ไว้ซึ่งนั่นก็ทำให้ในที่สุดทุกคนก็ยอมรับว่าที่จริงแล้วไม่ได้มีใครเกลียดซาโตโกะและก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมการร้องเรียนของพวกเคเอจิด้วยกันทั้งหมดทุกคน แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นริกะก็ได้เตือนเรื่องสำคัญที่เคเอจิจำเป็นจะต้องทำก่อน นั่นคือการทำให้โอเรียวยกเลิกการคว่ำบาตรบ้านโฮโจพร้อมกับอนุมัติให้ทุกคนในหมู่บ้านเข้าร่วมการร้องเรียนของพวกเคเอจิให้ได้ก่อน ซึ่งดูจากสีหน้าท่าทางที่ทุกคนทำหน้าเหมือนปวดขี้เคเอจิก็เริ่มรู้ดีว่านี่น่าจะเป็นงานช้างที่โหดหินเอาเรื่องแน่ๆ แต่เพื่อช่วยซาโตโกะแล้ว เคเอจิก็พร้อมสู้สุดใจและก็ได้เข้าไปเจรจากับโอเรียวในที่สุด ทว่าหลังจากที่เคเอจิเล่าทุกอย่างให้ฟังและทุกคนก็พยายามช่วยกันขอร้องอย่างเต็มที่แล้ว ตัวของโอเรียว ก็ยังไม่มีความตั้งใจจะยกโทษให้กับตระกูลโฮโจเลยแม้แต่นิดเดียว นั่นเลยทำให้เคเอจิเริ่มยั่วขึ้นมาและใช้ skill ปากที่ถนัดแทงใจดำจนทำให้โอเรียวน็อตหลุดไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น เคเอจิก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะยอมแพ้และยังเจรจาต่อไปเรื่อยๆจนทำให้คนที่อยู่ทางฝั่งโอเรียว ยอมรับในตัวเคเอจิกันมากขึ้น และในที่สุด เคเอจิก็ก้มหัวขอร้องอย่างจริงจังอีกครั้ง แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น โอเรียวก็ยังไม่สนใจและไม่คิดจะทำอะไรอยู่ดี นั่นเลยทำให้ฟางเส้นสุดท้ายของเคเอจิขาดขึ้นมาจนตั้งใจจะฟาดโอเรียวให้ตายกันไปข้างเพื่อให้ตำแหน่งผู้นำว่างและให้แม่องค์ขึ้นมาเสียบแทนแล้วคอยหนุนหลังพวกตัวเองแทนแม่ง แต่สุดท้ายทุกอย่างที่ว่ามานั้นมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะทุกคนห้ามมวยไว้ได้ทันและทำให้การเจรจานั้นถูกตัดจบ แต่เพียงเท่านี้ หลังจากที่โดนไล่ออกมาเคจิก็เจ็บใจที่ยังไม่ได้คำตอบว่าโอเรียวจะเอายังไงกันแน่ทุกคนทำได้แค่รอต่อไปจนกระทั่งในที่สุดคิมิโยชิกับอากาเนะหรือแม่ของพวกแม่องค์ได้ออกมาบอกว่า โอเรียวโอเคแล้วและได้อนุมัติให้พวกเคจิดำเนินแผนการต่อไปได้ เคจิสงสัยว่าทำไมโอเรียวถึงได้ยอมช่วยทั้งที่ตัวเองทำให้โอเรียวฟิวขาดซะขนาดนั้น อากาเนะก็เลยเฉลยให้ฟังว่าเป็นเพราะความกล้ากับลูกบ้าของเคจิที่ทำให้โอเรียวถูกใจและยอมให้ทุกคนในหมู่บ้านไปช่วยหนุนหลังให้กับเคจิได้นั่นเอง ว่าแต่นั้นแม่นายเหรอยังไม่ยุ่งกับแม่พวกกู และในวันต่อมา เคเอจิที่เห็นทุกคนในหมู่บ้านมารวมตัวกันเพื่อช่วยร้องเรียนสถานสงเคราะห์ก็รู้สึกว่าคราวนี้ต้องมีชัยแน่ แต่ระหว่างที่กำลังมั่นใจ อยู่ดีๆเคเอจิก็ต้องปวดเหตุอีกครั้งเพราะด้วยจำนวนคนที่มาประท้วงอยู่ในระดับที่เกิน limit ทำให้ทางสถานสงเคราะห์ได้แจ้งตำรวจให้มาสลายการชุมนุมข้อหาขัดขวางการทำงานของสถานที่ราชการ นั่นทำให้โออิชิต้องเข้ามาเบรกให้พวกเคเอจิล้มเลิกการชุมนุมไปก่อน และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เคเอจิต้องเจ็บใจว่าแค่จะมาช่วยเพื่อนทำไมกูต้องโดนขัดขวางตลอดทุกทีเลยวะ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานโออิชิก็แอบแย้มไปในๆให้เคจิฟังว่าไม่จำเป็นต้องไปกังวลอะไรเพราะโออิชิรู้ว่าอีกชั่วเคี้ยวหมากแหลทางตระกูลโซโรสกิที่เริ่มเคลื่อนไหวก็ได้ส่งคนมีอำนาจไปเคลียร์ทางให้พวกเคจิทำเรื่องร้องเรียนต่อไปได้ นอกจากนั้นทางฝั่งโอเรียวก็ได้เข้าไปหาผู้ว่าจังหวัดให้ไปช่วยเคลียร์เรื่องที่เคจิร้องเรียนด้วย ทำให้ในที่สุด ทางสถานสงเคราะห์ก็ออกมาขอโทษและยอมช่วยซาตาโกะแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว มากันที่อีกด้านหนึ่งเทปเปที่หิวเงินก็ตั้งใจจะเข้าไปรื้อห้องของซาโตชิเพราะคิดว่ามีสมุดบัญชีของพี่โตอยู่ในห้องแต่ก็ต้องถูกขัดขวางไว้เพราะซาตาโกะไม่อยากให้ใครไปรื้อห้องของพี่ชายตัวเอง ด้านเทปเปที่ไม่เชื่อก็ซัดหน้ากลับมาเพราะคิดว่าซาตาโกะกำลังตอแหล และระหว่างที่กำลังตุ้มตับกันอยู่ดีๆก็มีโทรศัพท์เข้ามาซึ่งปลายสายก็คือทางสถานสงเคราะห์ที่โทรมาเพื่อคุยกับซาตาโกะนั่นเอง เทปเปก็พยายามถ่ายไปเต็มที่ว่าซาตาโกะไม่ดวกคุยด้วย แต่ทางสถานสงเคราะห์ก็ตื้อจนเทปเปต้องยอมให้ซาตาโกะรับสายก่อนที่เทปเปจะมาขู่ซาตาโกะว่าต่อให้ทางนั้นถามอะไรก็ให้ตอบกลับไปว่าบ้านนี้สงบสุขดีไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น แน่นอนว่าซาตาโกะที่กลัวเทปเปจนไข่สั่นก็ได้ตอบกลับไปตามนั้นนั่นเลยทำให้เคจิรู้ว่าซาตาโกะยังไม่กล้าขอความช่วยเหลือเลยพยายามอธิบายให้ฟังว่าทุกคนรวมหัวกันมาทั้งอำเภอเพื่อช่วยเธอคนเดียวแล้วขอแค่พูดออกมาว่า help me เดี๋ยวพี่ๆทางสถานสงเคราะห์ก็จะเข้าไป fight กับเทปเปให้ในทันที แต่ซาตาโกะก็ยังนิ่งเงียบไม่ตอบอะไรจนทำให้ริกะขอเปลี่ยนตัวเพื่อคุยกับซาตาโกะเอง พวกมึงแม่งไม่มีวาทศิลป์เลย ริกะย้ำอีกทีว่าตอนนี้ไม่มีใครในหมู่บ้านที่รังเกียจซาโตโกะทุกคนรวมตัวกันมาทั้งอำเภอเพื่อช่วยเธอคนเดียวแล้วขอแค่ออกมาบอกว่า help me เดี๋ยวพี่ๆทางสถานสงเคราะห์ก็จะเข้าไป fight กับเทปเปให้ในทันที อ้าวนั่นที่กูพูดไปเมื่อกี้นี่มึงลอกกูมาทั้งนุ่นเลยนี่วะอีห่ามึงคิดเองไม่เป็นไง ซาโตโกะที่ยังยึดติดกับบาปที่ทำให้พี่ชายหายไปก็คิดเหมือนเดิมว่าต้องอดทนเพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเข้มแข็งแล้วพี่โตก็อาจจะกลับมาในสักวันหนึ่งก่อนที่จะโดนริกะสวนหน้าหงายกลับมาว่ามึงอย่าเพ้อเจ้อนะไอ้ที่มึงทำเขาเรียกว่าหนีความจริงว่าอีห่าเป็ด ริกะอธิบายให้ฟังว่าความเข้มแข็งที่แท้จริงคือการสู้กับความกลัวที่อยู่ตรงหน้าแบบที่ซาโตชิต้องเจอเป็นประจำเมื่อสมัยก่อนหน้านี้ต่างหากและนอกจากนั้นริกะก็ยังบิวให้ซาโตโกะคิดว่าถ้าอยากจะกล้าหาญให้ได้แบบพี่โตก็ต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวเหมือนที่พี่โตเคยทำมาตลอดให้ได้ซะ ก่อนที่สุดท้ายริกะจะทิ้งทวนว่าถ้าทำไม่ได้ก็อย่าคิดเลยว่าจะเอาหน้าที่ไหนไปเจอกับพี่โตได้อีก นั่นทำให้ในที่สุด ซาโตโกะก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่า
พูดสิว่าอยากมีชีวิต
ฉัน อยากมีชีวิต
พอพูดไม่ทันขาดคำเทปเปก็ซัดหน้าหงายกะเอาตายกันไปข้างซึ่งทางด้านซาโตโกะที่เตรียมใจไว้แล้วก็พร้อมจะไฟเต็มที่แต่โชคดีที่โออิชิให้ตำรวจมาดักรอและจับเทปเปไว้ได้เลยทำให้ไม่มีใครต้องตายในบ้านหลังนี้ หมายถึงเทปเปไม่ต้องตายได้ด้วยมือเดียวใช่ไหมคะ ไม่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 มึงนั่นแหละที่ตายเอาอีหา พอหลังจากที่ทุกอย่างจบลงแล้วทุกคนก็เข้ามาหาซาโตโกะพร้อมกับยินดีที่ในที่สุดซาโตโกะก็ได้หลุดพ้นจากฝันร้ายและพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป บทสังหารหมู่ part ที่สามผมจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และอย่างที่เห็นกันไปพวกคุณก็น่าจะพอเดากันได้แล้วนะว่าสองเหตุการณ์ไหนที่ผมบอกว่าผมชอบมากๆในมังงะแล้วถ้าถามว่าทำไมผมถึงชอบในมังงะในอนิเมะไม่ชอบมั้งเหรออ่ะฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆครั้งในบทก่อนๆนั่นแหละในเมะมันชอบตัดชอบย่อแต่อันนี้พูดกันแบบแฟร์ๆหน่อยมันก็ดีตรงที่มันย่อแล้วมันยังเข้าใจนะว่าเคไอจิมันทำอะไรผลลัพธ์เป็นยังไงซึ่งถ้าว่ากันตรงๆเนี่ยตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าจะเอาตามเมะไปเลยดีไหมเล่าแค่พอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พอคิดไปคิดมาเนี่ย ผมก็เสียดายนะถ้าเกิดจะไม่พูดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในมังงะเนี่ยเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นของสองเหตุการณ์ในมังงะคือการที่ตัวเรื่องพยายามทำให้เห็นถึงความเข้มข้นดุเดือดว่ากว่าที่เคเอจิจะทำให้ผู้ใหญ่ยอมรับได้เนี่ยเคเอจิมันต้องใช้ความพยายามในการรับมือขนาดไหนเพื่อให้ทุกคนรวมถึงคนอ่านเข้าใจถึงความสำคัญในการช่วยซาโตโกะว่ามันจริงจังแค่ไหนเว้ย แต่ในเมะเนี่ยมันแค่มาพูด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 แล้วก็มีฉากที่ทะเลาะกันบ้างนิดๆหน่อยๆก่อนที่สุดท้ายจะมาเข้าใจเคเอจิกันคือเอาจริงๆก็เข้าใจนะว่าในอนิเมะมันมีเวลาจำกัดเอาแค่เล่าให้เข้าใจเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ยากพอแล้วในบางครั้งอ่ะมันเลยเอาฉากที่ค่อยๆบิ้วให้คนดูสนุกเหมือนในมังงะไม่ได้อย่างฉากที่เคเอจิกับเรนะตุ๊บตับกับพวกผู้ใหญ่ฉากที่เจบอกว่าจะไปลุยกับพวกเคเอจิกันต่อหรือฉากที่เคเอจิจะงัดหน้าโอเรียวคือพวกเนี้ยมันเป็นฉากที่สนุกเว้ยแต่มันไม่ได้มีผลอะไรกับแก่นของเรื่องไง เมะก็เลยตัดทิ้งออกไปซึ่งก็นะ ก็ยอมรับได้แหละ แต่นั่นแหละ มัน ไม่อินกับเนื้อเรื่องอะตอนดูเมะมันก็เข้าใจแต่มันไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้นไง เพราะงั้นผมก็เลยยกส่วนนี้ของมังงะมาเล่าเพราะอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความพยายามของเคจินะครับ จริงๆมันก็มีบางฉากที่ผมไม่ได้เล่านะอย่างฉากที่พ่อของเคจิออกตัวรับหน้าให้ฉากที่สี่คนนี้พร้อมจะร่วมวงตุ๊บตับหรือฉากที่เคจิจะฉีกธงทิ้งพวกเนี้ยผมก็อยากพูดถึงนะแต่ผมกลัวว่ามันจะยาวไปอ่ะเพราะบทหลักคลิปรอบนี้ผมว่าแม่งยาวชิบหายเลยเหี้ยกูบ่นเลยเหี้ยนักหนาวะเนี่ยว่าแล้วก็พอเหอะ เอาเป็นว่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ไว้เราตอนต่อไปถ้าอยากจะเผยแพร่ก็ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับเฮ้ๆและตอนหน้าจะมาตอนไหนก็ต้องรอดูกันต่อไป สำหรับวันนี้ ไปละเด้อสู